สวัสดีครับผมหยาจากเพจบ้านที่ดินคุณภาพจังหวัดชัยภูมินะครับ วันนี้ พามาชมที่ดินนะครับ เนื้อที่ 11 ไร่ 2 งาน 56 ตารางวาครับ ติดถนนคอนกรีตเส้นนี้เลยนะครับ ยาว 210 เมตรนะครับ ไปจนถึงประมาณช่วงนี้นะครับ แนวเขตตรงนี้เลย จะตั้งอยู่ตำบลโพนทองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ ถ้าตรงตามถนนคอนกรีตเส้นนี้ไปใน350 เมตร เป็น ถนนบายพาสชัยภูมินะครับ เป็นทางหลวงหมายเลข 201 เส้นโรบินสันมาแยกโรงต้มนะครับ ที่ดินนะครับต่ำกว่าถนนเป็นที่นานะครับ นี่เลย อันนี้ก็วันที่ 31 ธันวานะครับ 2568 ก็น่าจะเริ่มทำนากันอีกรอบหนึ่ง ถนนเส้นนี้ตรงเข้าไปนะครับ ก็จะเป็น บุงค้านะครับ ก็ไปออกบ้านขวาน้อยได้นะครับ ในที่ดินนะครับจะเป็นที่นานะครับ ประมาณ 80% นะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ เป็นที่นา ขออนุญาตหันกล้องอีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็จะมีเถียงนานะครับ มีทุ่งนานะครับ ที่ชาวบ้านทำไว้ เป็นเพื่อนบ้านนะครับ ล้อมรอบบริเวณนี้ ส่วนอีก 20% นะครับ ตรงนี้เลยก็จะเป็น สระน้ำนะครับ ที่สำรองน้ำไว้ใช้ตลอดทั้งปีนะครับ เดือนเมษาเนี่ยก็จะลดลงต่ำกว่านี้ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ แถวนี้ก็จะทำนากันทั้งปีเลยนะครับ พอเก็บเกี่ยวปุ๊บก็ทำกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ปีหนึ่งทำหลายรอบนะผมไม่แน่ใจว่า ทำกันกี่รอบนะครับ นี่นะครับ ในสระนี้ปลาเยอะมากครับ <laughs> ต้องบอกก่อน จับขึ้นมากินยังไงก็ไม่หมดสักที 11 ไร่ 2 งาน 56 ตารางวานะครับ บรรยากาศดี วิ่งขึ้น 350 เมตรนะถึงถนนใหญ่ข้างหน้านะครับ ถ้าไปเลี้ยวซ้ายไปโรบินสันเนี่ยประมาณ 2 กิโล เลี้ยวขวาไปแยกโรงต้มก็ประมาณ 2 กิโลเหมือนกันนะครับ แถวนี้บรรยากาศดีนะครับ น่า ซื้อไว้ทำไร่ทำสวน บรรยากาศดีครับ เป็นที่พักอาศัยด้วยอยู่ใกล้เมือง แค่ความเจริญเนี่ยมันออกมาค่อนข้างช้านะครับ ยังไม่มีไฟฟ้ายังไม่มีประปา แต่ว่าเป็นโซนที่อยู่ ใกล้เมืองมากครับ ใกล้โรบินสัน อนาคตถ้าเมืองขยายก็คงขยายออกมาทางนี้นะครับ เพราะว่าแถวนี้ยังเป็นที่นาอยู่ ประมาณนี้นะครับผม ราคานะครับไร่ละ 500,000 บาทครับ ส่วนรูปแปลงนะครับ ขนาดแปลงเดี๋ยวผม แล้วก็พิกัดนะครับเดี๋ยวผมใส่ไว้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับผม ก็ขอบคุณครับ